สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ครับก็มาตามผลออก นะครับแนวทางนะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูลาวกาชาดเมื่อวานนี้เนาะกาชาดออก 992 14 นะครับ จุดวินมีเลข2เนาะแต่ไม่มีเลข9มี1มี4นะครับใครนำไปวินนะครับก็เข้าที่4114นะครับ ส่วนเลข2นะครับมันออก92เนาะก็เน้นในที่5ไม่มานะครับ นั้นตัวที่มาก็คือเลข2ใครนำ2ไปวิ่งไปลูดเข้านะครับเข้าที่9229เนาะ กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผลออก05176นะครับ05176ก็มาดูในชุดวินมี5มี6มี7นะครับ ก็ถือว่าเข้าที่7667นะครับสำหรับท่านที่ไปวินนะครับส่วนเลข5ไม่มีคู่นะเหมือนเลข2เลยนะครับ2ไม่มีคู่อันนี้เลข5ก็ไม่มีคู่นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้นะครับคือเลข5ใครนำไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้าที่51นะครับ ผมเน้นให้ที่57เนาะนะครับจับให้56 57 53 54ไม่มา51นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือเลข6นะครับใครนำ6ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับเข้าที่7667นะครับชุดวินนะครับ ก็วิ่งโลดเหมือนกันนะครับ ส่วนวินพิเศษก็เข้าที่7667เนาะนะครับ5ไม่มีคู่นะครับ2ไม่มีคู่นะครับ ประมาณมีหมดเลยนะครับ มี2มี5แต่ว่าไม่มีคู่เนาะเพราะมันมี9กับ1นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งโลดทั้งหมดนะครับแล้วก็ชุดวินนะครับเข้า นะครับ สำหรับกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับ แนวทางลาวกาชาดวันที่1เดือน2พ.ศ. 2568เนาะลาวกาชาด แล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับ ก็มาดูกันวันนี้ชุดวิน สำหรับแนวทางนะครับก็เป็นการคำนวณตัวเลขนะครับวิเคราะห์ตัวเลข เลขที่นำมาลงให้นะครับก็เป็นเพียง เลขนะครับที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ก็พิจารณาเอานะครับส่วนท่านใดชอบ ก็นำไปใช้ส่วน ท่านใดไม่ชอบนะครับก็ผ่านเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เรามาดู กาชาดวันนี้ชุดวิน 5 6 2 3 4นะครับ ชุดวินได้5 6 2 3 4วันนี้เลขเด่นสลับกันเนาะเมื่อวานนี้ผมให้ที่ดาวโจนส์นะครับ5กับ6วันนี้5 6มากาชาดนะครับ ก็จับไปอย่างละ2ชุดนะครับ ก็จะเป็น53 54 63แล้วก็64นั่นตัวที่ผมจับ3ตัวนะครับผมจับที่153กับ163นะครับ153กับ163เอาผมไปขีดอะไรเนี่ย163นะครับ3ตัวตัวนี้ไม่ใช่เนาะนะครับ ทีก็เผลอนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข5นะครับสำหรับกาชาด ชุดติด5ก็มีอยู่2ชุดมี53กับ54ฉะนั้นตัวที่3ตัวขึ้นตัวนี้น่าเล่นนะครับ53ส่วนตัวรองก็จะเป็น63คือเลขเด่นอีกตัวนะครับ กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP วันนี้ชุดวินนะครับได้89 0 3 4เลขเด่น คือเลข8กับเลข9ก็เด่นในที่เลข8นะครับส่วนท่านใดเพิ่มเติมนะครับก็จับเอาในชุดวินนะครับส่วนท่านใดชอบเลข9ก็จับเลข9นะชอบเลข6จับเลข6นะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลข8ก็จับ8ทุกไล่เลยนะครับก็จะเป็น89 80 83แล้วก็84 3ตัวผมให้ที่ <coughs> ในจุดเดียวนะครับ480ก็2ชุดเลยเนาะ899 ครับ ตามนี้นะครับ3ตัว ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นที่เลข8เน้นที่เลข8ก็จะวิ่งจะลูดนะครับ ชอบที่สุดก็คือ80นะครับ80กับใครที่รับแนวทางนะครับวินพิเศษเนาะวินพิเศษก็5689นะครับ5689ก็ใส่เลข กำลังวันไปตัวหนึ่งเนาะคือเลข0พรุ่งนี้วันอาทิตย์1เลข1 138นะครับ138วันอาทิตย์8มีแล้ว ไม่มีขาดเลข1กับเลข0ฉะนั้นเลขเด่นในสูตรของผม เลขเลย เลขสูตรกำลังวันได้เลข0นะครับ ก็เติมให้ตัวหนึ่ง นะครับก็ได้ชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่1เดือน2พ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ